ในเมื่อพี่มีเมียใหม่ มีครอบครัวใหม่ที่มีหน้ามีตา ฉันราตรีรู้ตัวดีว่าฉันอยู่ในฐานะอะไร แต่ฉันขอได้ไหมฉันไม่อยากให้ลูกของฉันขาดพ่อ กลับไปหาลูกกับฉันได้ไหม
เจ้าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ที่พี่เดินทางมานี้แล้วมาเจอเจ้ากลางทาง เพราะพี่มุ่งหวังตั้งใจจะกลับบ้านไปหาเจ้า และไปหาแม่ต่อ จะไปอยู่กับเจ้าตลอดชีวิต พี่ทิ้งบัวตูมไว้ข้างหลังเจ้ารีบไปเถิดหากแม้มีคนตามมา
จริงนะ
จะมีภัยถึงตัวเจ้าเรารีบไปกันเถิด
กลับไปหาลูก
กลับบ้านไปหาแม่
กลับไปหาแม่ต่อ
แต่ไม่พ้นสายตาบัวตูมครับ
บัวตูม บัวตูม
เกิดการแย่งผัวกันแล้วครับ
บัวตูม
อ้าวเฮ้ ลิเกตีกัน เฮ้ย ไม่ยอมครับไม่ยอม
ไปเถิดราตรีเจ้าต้องไปแล้ว
อ้าวเฮ้ ใครครับจะยอมครับมาเสียผัวไม่ได้ อ้าวเฮ้ อ้าวเฮ้
ไปไปไปนะ
จึงฟันไปที่
บัวตูม
ราตรีครับบาดเจ็บสาหัสด้วยความที่ไปหน้าบัวตูม
ฉันจะจากเธอไปตลอดชีวิตฉันเกลียดเธอฉันจะไม่อยู่กับเธอบัวตูมเราเลิกกัน ราตรี
ตอนนี้ ความร้ายกาจของบัวตูมไม่ย่อหย่อน อ้าวเฮ้ แม่ตองก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือมาแต่ไกล ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับราตรี อ้าวเฮ้
ราตรีราตรี ราตรีเป็นไงบ้างราตรี
มนตราราตรีต้องพัดพราก โอ้โห บัวตูมไม่ย่นย่นย่อท้อถอย อ้าวเฮ้
ป่านนี้แล้วทำไมราตรีมันยังไม่มา มนตาก็ไม่มาสักทีออกไปรอหน้าหมู่บ้านทุกวัน ไม่เป็นไรนะอยู่กับยายนะเองนะ
ท่านผู้ชมครับในขณะนั้นเองในยามวิกาล
นอนนอนนะยายกล่อม
ยายต่อมเริ่มได้กล่อมหลานหลับแล้ว อีกทางด้านหนึ่งของราตรี ก็ค่อยๆย่องมาถึงบ้านครับ ด้วยความเป็นห่วงแม่และลูก
แม่ แม่จ๋า
เฮ้ยเยแมนแกเห็นไหมนี่ไงราตรีเห็นไหม
อ๋ออีลาตีนี่เหรอที่ได้ข่าวว่าตามผัวไปถูกเมียเขากระทืบมาซะเละเป็นกูนะกูไม่อยู่แล้วกูลาตายไปแล้วอีลาตีนะ
เยแมนแกอย่าพูดอย่างนั้น
ก็กูพูดเรื่องจริงอ่ะ
แม่จ๋า ชีวิตฉันต้องเอายังไงต่อ ฉันไปตามผัวของฉันกลับมา แต่เขามีเมียอยู่แล้ว ไม่นำซ้ำ ยังโดนเขาทำร้าย ฉันกลับมาบ้าน ยังจะต้องถูกชาวบ้านติฉินนินทา ทั้งที่ไม่ได้รู้ความจริงอะไรเลย ทำไมมาตัดสินกันแบบนี้ ฉันไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะ ฉันตัดสินใจแล้วนะแม่ ฉันฝากจดหมายฉบับนี้ เอาไว้ให้แม่ เพื่อว่าแม่ตื่นขึ้นมา แม่จะได้รู้ ว่าราตรีคนนี้หายไปไหน ฉันขอให้แม่ เลี้ยงดูลูกของฉัน รักลูกของฉัน ดูแลให้แน่มันให้ดีที่สุดนะแม่ แต่ชาติหน้ามีจริง ราตรีขอกลับมาเป็นลูกแม่อีกนะจ๊ะ
อาบน้ำตานองหน้าสาวเจ้าราตรี เขาจะตัดสินใจอย่างไรครับท่านผู้ชม จะอยู่ต่อหรือพอเท่านี้
บอกลูกจ๋า น้ำตาไหล สุดแสน อะไร อาวรณ์ ว่าลูกจ๋า แม่จากจร ขอ ลาไปก่อนคืนความ เมื่อยามลูกรัก ของแม่นั้นหิว คงต้องโดนนิ้ว เห็นดู ราตรีลาก่อนนะแม่
ราตรีตัดสินใจลาแม่
แม่ไปก่อนนะลูก แม่
ฝากลูกไว้ให้กับยายต่อม เพื่อไปตายเอาดาบหน้าครับท่านผู้ชม
เอ๊ะร้องทำไมเนี่ยลูกฮะ ยายกำลังฝันเลยเนี่ยฮะ ร้องทำไม
จึงเห็นจดหมาย
หมาย จดหมายอะไร ใครมาบ้านหรือเปล่า ลาเต้ ลาเต้ อย่าทำแบบนั้น
อ้า
แม่ไม่โอ้แม่ผมบอกผมจะไป
วเฮ้
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้
ถึงบ้านแล้ว ทำไมเงียบแบบนี้แม่ราตรี
ไม่มีใครอยู่แล้วครับท่านผู้ชม
แม่ตอบ
อ้าวเฮ้
แม่
จึงตัดที่หน้ามนตรา ผู้เป็นลูกเขย
พอมาแล้วนะ
ลูกเค
ไม่ต้องร้องลูก
ย มาน้อมนบ ถูกตบหน้า อะไร เป็นที่มาหรือแม่
กูไม่ฟันหน้ามึงก็บุญแล้ว
หรือลูกเคยระยำทำเรื่องแย่ทุกข์ใจแท้ๆเป็นที ความรักใหญ่หลวง ยังห่วงลูกคิดถึงเมียทุก นา ที
คิดถึงเมีย มึงคิดถึงเมียมึงมากหรอขออีกที อีเลว กูฝากชีวิตของลูกกูไว้กับมึง แต่มึงตอบแทนพวกกูแบบนี้เหรอ มึงทิ้งลูกทิ้งเมียไปทำไม
ฉันมีเหตุผล ที่ฉันกลับมาไม่ได้ ฉันต้องยอมจำใจแต่งงานกับบัวตูมเมียใหม่ เพราะเป็นเมียพระราชทาน หากแม้ไม่รับบัวตูมเอาไว้ ครอบครัวฉันต้องโดนประหารเจ็ดชั่วโคตร รวมถึงแม่ รวมถึงราตรีและลูกชาย ที่ฉันกลับมาบ้าน ฉันกลับมาแล้วแม่ฉันจะกลับมาอยู่กับแม่มาอยู่กับราตรี
มึงจะอยู่กับใคร มันไม่มีใครให้มึงอยู่แล้วมึงรู้ไหม
ทำไมอะแม่
มึงทิ้งไปแต่งงานกับเมียอะไรท่าทางของมึง กูไม่รู้หรอกว่ามันเหตุผลจริงหรือเปล่า แต่ความจริงตอนเนี้ยมึงดูเอามึงดูเอา มึงอ่าน
ถึงแม่ ฉันราตรีทนอยู่ต่อไปไม่ได้ อยู่ไปก็อายชาวบ้านเขา ฉันขอฝากลูกไปที่แม่ และขอจบชีวิต ไปกระโดดน้ำ ฆ่าตัวตาย แม่ ฉันขอโทษ
อาบน้ำตานองหน้า แม่ทัพมนตรา
ไม่เหลือใครแล้ว
ฉันขอโทษนะแม่ ที่ฉัน ช่วยราตรีไว้ไม่ทัน
มึงไม่ต้องมาพูด ลูกกูตายไปทั้งคน มึงคิดว่ากูจะยกโทษให้ไหมล่ะ
ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถแก้ไขสิ่งใดให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมได้ แต่หลังจากนี้ ฉันจะทดแทน ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่สูญเสียไป ในระหว่างที่สันติมันไม่อยู่ ฉันขอให้แม่เลี้ยงหลาน เลี้ยงลูกชายของฉันไว้ที่นี่ แต่ถ้าแม่ไม่อยากเลี้ยง ฉันขอลูกฉัน ไปเลี้ยงในเมืองหลวงก็ได้นะแม่
กูไม่ให้ มึงพากลูกกูไปคนหนึ่งแแล้วมึงจะมาเอาหลานกูไปอีกกูไม่ให้หรอก
แม่แม่
มึงกลับไปมึงกลับไปเลย กูไม่เอาลูกเขยแบบมึง ไป
ถ้าหากแม่แม่ยังยืนยันที่แม่ไม่ให้หลานฉัน งั้นฉันจะฝากลูกชายฉัน ไว้ให้แม่ที่นี่ ฉันจะส่งเสีย ค่ากล้วยขนม ค่าเลี้ยงดูหลาน สักเดือนละสามหมื่น เอาไหมแม่
สามหมื่น กูไม่ได้อยากได้เงินของมึงหรอก หลานของกูกูเลี้ยงเองได้ไม่ต้องเอามาให้
งั้นเหลือเดือนละพันห้าแล้วกันเนาะ
สามหมื่นมันก็ดีแล้วไงมันเป็นเลขกลมๆพันห้ามันเป็นเศษ
ไม่เห็นแก่เงินเท่าไหร่เลยเนาะ
กูไม่ใช่คนเห็นแก่เงินหรอก แต่พันห้าแรกมันไม่สวย
ฝากด้วยนะแม่ หากแม้ฉันมีโอกาส ฉันจะกลับมาหาแม่บ่อยๆนะ
ไม่ต้องมาโอนมาก็ได้ กูไม่ได้อยากเห็นหน้ามึงด้วย
แม่ทัพมนตราตัดสินใจจากลาผู้เป็นลูก
ถอดแหวนที่กระทับ จากนิ้วฉัน มอบเป็นของขวัญลูกชาย มันไม่มีราคาแม่จ๋าอย่าขาย ราคาไม่แค่ไหนหรอกนี่
รู้ทันกูอีก
ไม่ยายอย่าเลี้ยงจงเลี้ยงร้านลูกเคยกลับกลานลาก่อนข้ากล้วยขนม เหมาะสมแน่นอนแต่พายาพาลานเที่ยวตะลอนหลบหลี จะไม่เฉยเมยลูกเคยจะมาหากแม้นเวลา เคยมี
ไม่ต้องมาบ่อยกูไม่อยากเห็นหน้า
ฝากด้วยจ้ะแม่
มนตราตัดอกตัดใจ ทิ้งลูกไว้กับแม่ยาย ย้อนกล่าวมาทางด้าน ใบเตยผู้เป็นพ่อแม่และ บัวตูมครับท่านผู้ชม
คุณแม่
เรียบร้อย
คุณพ่อคุณแม่คะ
เป็นไงลูกสบาย
ใจเหลือเกินค่ะคุณพ่อคุณแม่
แล้วกุ้มใจอีกเหรอลูก
ก็ตามหาแม่ทัพพลตาไม่ทันนะสิ
ทำไมอะลูก
เขาหนีไปกับเมียเขา ไอ้หนีไปกับเมียลูกไม่ติดใจหรอกแต่อยากจะรู้จริงๆเลยเพราะเหตุอะไรกันน่ะทำไมแม่ทัพพลตาถึงได้รักผู้หญิงคนนั้นขนาดนั้นล่ะคะคุณพ่อ
เอไอเรื่องเมียเก่าก็สาสางเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนี่ลูกไม่ได้ต้องมีอะไร
แต่มันเพราะเหตุผลอะไรล่ะคะ
เอเรื่องนี้สงสัยต้องถามผู้รู้ถามผู้รู้มีคนเดียวที่รู้
คนไหนคะคุณพ่อ
ไอ้เติ้ล
อะไรเรียกกูทำไม
ไม่
กูว่าอะไร ไอ้พวกสันดานเสียเนี่ย พอตอนแม่งมีความสุขไม่ค่อยเรียกกูอะ พอตอนแม่งอารมณ์ไม่ดีเรียกกูประจำมึงเรียกกูทำไม
มานี่
ก็กูมีเรื่องอยากจะถามมึง
ถามอะไร
ก็หลังจากที่เมียกูเนี่ยเขาไปตาม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปวนเรื่องคนเมียกับผัวมึงอีกแล้วเกี่ยวอะไรกับครอบครัวกูไหมเนี่ยฮะ
งั้นกูไม่ถามมึงแล้วถามมึงไปมึงก็โง่มึงก็ไม่รู้
เอา
มึงก็ให้คำตอบกูไม่ได้
เอาอีกเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วแล้วคนปากสว่างอย่างกูเก็บได้ที่ไหนอะไรจะถามอะไร
คือกูเนี่ยกูตั้งใจจะถามมึงว่า
ถามว่า
หลังจากที่ไอ้เมียน้อยเนี่ยเขาจบสิ้นไปแล้ว แต่ว่าแม่ทัพบนตาเนี่ย
เออ อ่ะฮะ
ก็ยังไม่ยอมรักลูกกูไม่ค่อยเอาอกเอาใจทำตัวเหินนางเหมือนไม่ใส่ใจกูก็กะจะถามมึงว่า
เออ เออ เออ
มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรมึงสนิทชิดเชื้อแต่กูไม่ถามมึงดีกว่า
นี่ไม่ต้องถามแล้ว
กูไปถามต้นวงวงดนตรีดีกว่า
มึง มึง ไปถามเลยมึงไปเช็คลูกมึงลูกมึงเหม็นหรือเปล่าเขาไม่อยู่อ่ะ
ไอ้หนู
เคยดมหรือยังให้อีเวนมึงเคยดมหรือยัง
ฮะ อาจจะตัวเหม็นไงใครจะรู้ก็ได้ หายไอ้นั่นเอาไอ้นี่หลอกหลอกหลอกถามกูเฮียหลอกถามเฮีย
ไม่มีเหม็น
คิดคิดว่าฉันฉันจะบอกมึงนะหายกูไม่บอกเลยควาย
ไอ้หนูลูกเป็นเพราะว่า
กูเก็บความลับแล้วคนปากสว่างอย่างกูเนี่ยเติ้ลรู้โลกรู้ไม่บอกกูหรอก
ไอ้ มึงไม่บอกก็ไม่ต้องบอกเรื่องของมึง
ก็ดีกูก็ไม่บอกมึงหรอกใครจะบอกมึงอ่ะ
เรื่องของมึงกูก็ไม่ได้อยากรู้เดี๋ยวกูไปถามวงดนตรีเอาก็ได้
เอาผมไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้มึงเรียกกูทำไมไม่อยากรู้มึงเรียกกูทำไม
ไม่ฟังไม่ฟัง
คุณพ่อ
กูไม่อยากกูไม่อยากรู้แล้ว
ไม่ฟังมั้ย ไม่อยากรู้ใช่ไหม
เออไม่อยากรู้
อ่ะ มึงไม่อยากรู้เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังมึงถามกูว่าไง
เอ้า
ทำไม
มึงถามกูว่าไง
กูถามว่าแม่ทัพบนตาเนี่ยเขาเบื่อลูกกูด้วยเรื่องอะไร
ว่า อ่ะ ไม่ได้เบื่อ
ยอดยุทธรับรางวัลครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณพ่อ
ที่มีให้
อะไรครับ
ชอบไปเสียงดังใส่เขา
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแล้วลูกถามเองได้
ถามมา
ต้น
ว่าไงจ๊ะ
ฉันถามจริงๆเถอะนะ
จ้า
ทำไมกันนะ ทำไม ตายแล้ว โอ้ยหนุนหมอนด้วย
นี่ดูลูกสิ
ทำไมไม่ทำมนตาเขาถึงได้อ๋อ I love เมีย
อย่าเอามืออย่าเอามือบังดิ เอามือบังไหม
เอาไปไม่ทำมนตาเขาถึงได้ I love เมียเขาขนาดนั้นน่ะแล้วว่าเมียเขานมใหญ่กว่ากูเหรอ
เขาก็ โอ้ยไม่ไม่ไม่ในประเทศไทยไม่มีใครใหญ่เท่ามึงแล้วกูเชื่อเหอะ
จริงดิ
จริง
เอาแล้วเพราะอะไรอ่ะ
อาอาจจะเป็นว่าเพราะว่าอาจจะหลายอย่างอะไรอาจจะใหญ่เกินไปเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้
จริงเหรอโอ๊ย
ตามึงเนี่ยนะมองต่ำอย่างเดียวเวลาคุยกับลูกกูมองข้างบน
คุณพ่อ
มองข้างบนไอ้
เอาตามองไปข้างบน
มองข้างบนแล้วจะเห็นนมไม่ไหว
ดูไม่ได้
เอางี้
ของแม่ทัพบนตาคนเดียว
มึงอยากรู้ไหมว่าทำไมไม่ทำมันตาถึงไม่กลับมาหาลูกมึงอยากรู้ไหม
เอามา
เดี๋ยวผมจะบอกให้แม่ทัพมนตาเนี่ยจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเรื่องเมียเนี่ยเขาตัดง่ายแต่ที่มันตัดไม่ได้เพราะว่ามันมีตัวหลักสำคัญ
ทำไม มีเมียน้อยคนเหรอ
คืออะไร
เปล่ามีเนี่ยเขามีแค่สองคนนะเมียคบกันมากี่ปีมีลูกยัง
ยัง
ยังไม่มีใช่ไหม
ก็ใช่เลยสิ
ก็ใช่ไงกับเมียนี้ไม่มีลูกแต่เมียนั้นเขามีลูกนี่
อ่า ฮะ
ฮะ
อ้าวแต่กูไม่อยากพูด
จริงเหรอ
เป็นไงอึ้งอึ้งสีควายอึ้งอึ้งอึ้ง
อ๋อที่แท้มีลูกนี่เอง
มีลูก
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
เอายังไง
กูขอจ้างมึงห้าร้อย
เฮ้ย
ให้ไปเอาลูกของแม่ทัพบนตา มา ให้กูที
มึงจ้างใคร
ก็จ้างมึงไง
เห็นกูเป็นคนเห็นแก่เงินเหรอจ้างเท่าไหร่
ห้าร้อย
กลับมาปุ๊บ
จ่ายปั๊บ
เออโอเคเดี๋ยวกูทำให้
ไป ไอ้หนูไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวมันใจได้เลยค่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูกขอตัวตามไปดูไอ้เติ้ลก่อนนะ
ไป
ไปดูลูกไปดูให้เรียบร้อย
พี่พ่อ แม่
คำสั่งของขุนตาลให้เจ้าเติ้ลนั้นไปเอาลูกของ มนตา